เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย อย่าถึงกับให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะ เหมือนเราเปลือตานิดๆ หลับตาพลิ้มๆอย่าบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ต้องหลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ต้องสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายจริงๆผ่อนคลาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลาย อย่างสบายสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่งดังกล่าวนะจ๊ะ ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ใจจะได้ใสใส อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งอะไรเลยนะจ๊ะ ในทุกสิ่ง ต้องว่างว่าง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ทำความรู้สึกว่าใจหยุดอยู่ในกลางกาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในบริเวณกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ คือสมมติเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกัน และนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว ผู้ที่มาใหม่ต้อง ศึกษาและก็ จดจำฐานที่7นี้เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญ คือนอกจากจะเป็นที่ ไปเกิดมาเกิดของเรานะจ๊ะ หรือที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านเรียกว่า เกิดดับหลับตื่น มาเกิดใจก็ต้องหยุดอยู่ที่ตรงนี้ ตรงฐานที่7ของบิดา คือเราตอนเราเป็นกายละเอียดเราเข้ามาทาง ปากช่องจมูก ของบิดา หญิงทางซ้ายชายทางขวา แล้วก็มาตามฐานต่างๆ เลื่อยมาเลย แล้วก็มาหยุดอยู่ ที่ศูนย์กลางกาย ใจก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็เคลื่อนออกไปตามฐานต่างๆ จนกระทั่งถึงปากช่องจมูก เวลาเรานอนหลับใจเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ ตื่นก็เริ่มต้นจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเกิดดับหลับตื่นล้วน เกี่ยวข้อง กับฐานที่7ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ทั้งสิ้น และที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่ อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ เมื่อท่านสร้างบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว พอท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันแหละ ถ้าไม่ได้บรรลุธรรม ที่จะทำให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานของชีวิต ก็จะไม่ลุกจากที่ เพราะท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจของท่านเนี่ยจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ จะหยุดนิ่ง อยู่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7พอถูกศูนย์ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชรลูก ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน อย่างเล็ก ก็ ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ใหญ่ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรืออย่างใหญ่ก็ ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีของแต่ละพระองค์ไม่เท่ากัน ธรรมดวงแรกที่บังเกิดขึ้น เรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือจุด เริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน เส้นทางของพระอริยเจ้า ธรรมดวงนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดังกล่าวนี้นะจ๊ะ เมื่อท่านเห็นธรรมดวงแรก หรือความบริสุทธิ์แรกของใจ ไม่ช้าท่านก็เห็นพระตถาคตเจ้าคือพระธรรมกายที่อยู่ภายใน โดยใจของท่านเนี่ย หยุดนิ่ง อยู่ในกลางดวงใสๆที่มาพร้อมกับความสุข อันไม่มีประมาณ และความบริสุทธิ์ของใจ ท่านก็นิ่งอย่างเดียว ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างดวงนี้นะจ๊ะ พอถูกส่วนธรรมดวงนี้ก็ขยายออก แล้วก็มีธรรมดวงใหม่ปรากฏขึ้น ผุดขึ้นมาจากตรงกลาง เรียกว่าดวงศีล ใจท่านก็นิ่งหยุดอยู่ในกลางดวงศีล ก็มีดวงสมาธิผุดขึ้นมา ที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ไปอีกนะจ๊ะ ใจท่านก็ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งไปเรื่อยๆกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ผุดเกิดขึ้นมาในกลางนั้นนะจ๊ะ อยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ก็เป็นดวงใสๆเหมือนกันแต่ใสยิ่งขึ้น บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ธรรมหกดวงนี้ก็จะยิ่งกลั่นจิตกลั่นใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระทั่งเชื่อมเข้าไปถึงกายภายใน คือกายมนุษย์ละเอียด ที่มีลักษณะเหมือนกับตัวท่าน นั่งสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกัน สงบนิ่ง เป็นกายที่ใส บริสุทธิ์ สะอาดบริสุทธิ์ กายภายนอกของพระองค์ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษว่างงามแล้ว กายมนุษย์ละเอียด งามยิ่งกว่านั้น เพราะสดใสสว่างเพิ่มขึ้น ท่านก็จะหยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้แหละเรื่อยไปเลย จากกายมนุษย์ละเอียดท่านก็เข้าถึงกายทิพย์ ทั้งหยาบละเอียด ในกลางกายทิพย์ก็หยุดนิ่งอย่างเดียว เข้าถึงกายรูปพรหม โดยผ่านดวงธรรมทั้ง6ดวงนะจ๊ะ พอใจหยุดในกลางรูปพรหมท่านเข้าถึงกายอรูปพรหม ที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จากกายอรูปพรหมก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู กายที่เป็นองค์พระ ลักษณะสวยงามหนักยิ่งขึ้น กายใส เป็นแก้ว ใสเกินใส ใสกว่าเพชรใสใส แต่ว่าเนียนตาละมุนใจ จะใส บริสุทธิ์ เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ มีเส้นพระศกและเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร อยู่บนพระวรกายที่สวยงามหนักยิ่งขึ้น อริยบทสมาธิ หน้าตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย ใส บริสุทธิ์ พอถึงกายธรรมนี้ ท่านก็เปล่งอุทาน ว่าอโหพุทโธ โอ้ กายของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ที่สวยงามมาก กายใส บริสุทธิ์มีรัศมีสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หลายๆดวง ท่านถึงเปล่งอุทานว่าโอ้โหพุทโธ กายผู้รู้เป็นอย่างนี้ ผู้ตื่นเป็นอย่างนี้ ผู้เบิกบานแล้วเป็นอย่างนี้ไม่มีทุกข์ เจืออยู่ในกายธรรม โคตภู ใส บริสุทธิ์ ท่านก็นิ่งต่อไป ในกลางกายธรรม โคตภู ก็เห็นดวงธรรม อยู่ในกลางนั้น ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลเป็นคลังปริยัติธรรม พอถึงตรงนี้ท่านก็เปล่งอุทานว่าโอ้โหธัมโม โอ้พระธรรมเป็นอย่างนี้ อันในกลางดวงธรรมนี้ก็ เข้าถึงกายธรรมละเอียด ซ่อนอยู่ภายใน ท่านก็เปล่งอุทานว่าอโหสังโฆ โอ้ สังฆรัตนะ ที่ทรงจำรักษาธรรมรัตนะเอาไว้นี่ เป็นอย่างนี้เอง งามมาก ทั้งสามอย่างนี้เป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะว่ากายนี้เนี่ย เป็นกายที่มีอิสรภาพ มีแต่สุขอย่างเดียว เป็นสุขที่ยั่งยืน เป็นอิสระจาก เครื่องพันธนาการของชีวิต มีอานุภาพมาก จึงเหมาะที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก คือเป็นที่ที่ควรจะนึกถึง พอนึกถึงท่านแล้วมีแต่ความสุข ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มีแต่ความบริสุทธิ์ มีแต่การเห็นแจ้ง รู้แจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง ท่านจะเข้าไปเป็นชั้นๆอย่างนี้ จากกายธรรมโคตรภูก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา กิเลสเครื่องร้อยลัดก็ค่อยๆหลุดล่อนไป ถูกขจับแวบหายไปเรื่อยๆ สังโยชน์อะไรต่างๆเหล่านั้นค่อยๆเจือจางลงไปเรื่อยๆในกลางกายธรรมพระโสดาบัน ก็มีกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วาซ้อนอยู่ เป็นกายที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา ใส บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น ยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ กิเลสก็ยิ่งเจือจางลงไป บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นกิเลสก็ยิ่งจางไปเรื่อยๆพอหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ก็ตกสูงไปตามลำดับเข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใส บริสุทธิ์ เสร็จกิจ16ไม่ตกนานนิพพานไม่ที่ไป กิเลสอาสวะต่างๆก็แวบหายหมดไปเลย ที่เขาบังคับบัญชาให้อยู่ในกรอบของวัฏสงสาร ให้เวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสาม หลุดไปหมดเลย เมื่อเขาถึงกายธรรมอรหัตผล ใส บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้นไปเรื่อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ท่านก็ทำแบบนี้ หยุดนิ่งอย่างเดียวตรงฐานที่7ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ได้บรรลุธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับ เมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็นำมาสั่งสอนแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ให้ทำตาม ก็มีผู้มีบุญบารมีทำได้ไปตามกำลังแห่งบารมี ตั้งแต่ได้บรรลุ อรหัตผลก็มี ย้อนลงมาก็ถึงพระอนาคาพระสกิทาคามี โสดาบัน หรือเข้าถึง กายธรรมโคตรภูเป็นโคตรภูบุคคล ผู้ที่มีสภาวะ ครึ่งทาง คือเหนือจากความเป็นปุถุชนพ้นจากสภาวะนั้น แต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกแจ่มชัดอยู่ตลอดเวลา ทั้งนั่งนอนยืนเดิน หลับตาลืมตาทุกอิริยาบถ ก็จะชัดใสแจ่มกระจ่างอยู่ตลอดเวลา ผู้มีบารมีหย่อนลงมาก็ได้เข้าถึง สมาบัติ8เป็นฌานลาภีบุคคล หรือหย่อนลงมาก็ เป็นกัลยาณชน คนดีที่โลกต้องการ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7นี้จึงมีความสำคัญมาก เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ มาเพื่อการนี้อย่างเดียว คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ สลัดตนให้พ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้มีแต่สุขล้วนๆเนี่ย นี่คือวัตถุประสงค์ชีวิต มาเกิดเพื่อการนี้การทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่ที่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะพญามารเขา เอาธาตุปิดธาตุบัง ธรรมดำนะมาหุ้มเคลือบเอิบอาบ ซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนไล่ใส่บังคับมนุษย์ ไม่ให้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเลย ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไร แล้วเขาก็เอาเครื่องกั้นจิตไม่ให้สว่าง เป็นนิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย มาหุ้มเอาไว้ พยายามมาเอานิวรณ์ทั้งห้า ตั้งแต่เรื่องกามฉันทะติดในเรื่องเพศ เรื่องสมบัติ ให้ใจหมกมุ่นอยู่ในสิ่งนั้น ใจได้มืดตลอดหลับตาแล้วมืดไม่เห็นอะไรเลย เขาก็จะได้บังคับบัญชาได้ ให้ไป ทำกรรม สร้างกรรมแล้วก็ ปรับคดีมีวิบากกรรม ให้วนเวียนเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในภพทั้งสาม มีภพภูมิต่างๆรองรับวิบากกรรมต่างๆวนเงินไปอยู่อย่างนี้ นับภพนับชาติไม่ถ้วน เอานิวรณ์ทั้งห้าทั้งกามฉันทะ ความพยาบาทความสงสัย ความฟุ้ง เคลิบเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะ มาหุ้มเป็นเครื่องกั้นจิต คือกลั้นไม่ให้ใจของเราหยุดไปติดกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มันจะได้มืด พอมืดแล้วก็ความคิดก็จะแตกต่าง ไปจากสิ่งที่ดี แตกต่างจากพระอริยเจ้า คือความคิดที่ถูกนิวรณ์ทั้งห้าหุ้มเนี่ย ก็จะมีแต่ความคิดที่ไม่ดีมันเกิดขึ้น คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น คิดแบบผู้ไม่รู้ จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ท่านสอนวิธีที่จะเอาเครื่องกั้น จิต ให้มืดนี่เนี่ยออกไป ด้วยวิธีการ ทำสมาธิ นำใจกลับเข้ามาสู่ภายใน พญามารเขาเอาใจของมนุษย์ออกไปสู่ภายนอก ท่านก็ทำกลับตาลปัตรสวนทางกัน ให้มาหยุดมันนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้น นิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็ ตกศูนย์เข้าไป สู่ภายใน ความสว่างก็เกิดขึ้น หลับตาแล้วไม่มืด ความสว่างทำให้มีการเห็นเกิดขึ้น เห็นภาพในความสว่าง คือภาพที่เป็นความจริง ของชีวิตที่แท้จริงวัตถุประสงค์ของชีวิตจริงๆก็เห็นแจ่มขึ้นมา เช่นเห็นกายในกายเห็นธรรมในธรรม เป็นต้นนะจ๊ะ ดังได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เป็นชั้นๆเข้าไปภายใน ซ้อนๆกันอยู่อย่างนั้น หยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จ ให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่ต้องรู้ธรรมชาติของใจก่อน ว่าใจเป็นธรรมชาติที่ละเอียดอ่อน บอบบาง เราจะไปใช้ความรุนแรงไม่ได้ จะไปบังคับให้หยุดให้นิ่งไม่ได้ ของที่บอบบางต้องใช้ความละมุน ความละมุนละไมของใจที่ ซอฟต์ๆนุ่มๆค่อยๆประคองใจ วางใจอย่างเบาๆเหมือนขนนกที่ ล่องลอยอยู่ในอากาศแล้วตกอยู่บนพื้นผิวน้ำไม่ได้ทำให้น้ำกระเพื่อมเลย ใจของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ต้องค่อยๆประคอง แล้วก็วางใจ อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือง่ายกว่านี้อีกก็คืออยู่บริเวณกลางท้อง ทำความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะจ๊ะ โดยกำหนดแลนด์มาร์ค เครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจว่า ตรงไหนคือฐานที่7แล้วก็กำหนดภาพขึ้นมาในใจ ควรจะเป็นของใสๆนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง ใสๆกลมรอบตัว หยุดนิ่งตั้งอยู่ตรงกลางกายฐานที่7นะจ๊ะกลางท้องเราเนี่ย หรือจะนึกเป็นภาพ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวก็ได้ที่ใสๆหรือภาพที่เราคุ้นเคยที่เราชอบ นึกไว้ในกลางกาย ขนาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ที่เรารู้สึกสบายนึกง่ายๆต้องง่าย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ตั้งใจใสๆตั้งใจเย็นๆต้องนึกอย่างเบาๆ ละเอียดอ่อน ละมุนละไม ค่อยๆบรรจงนึกนะจ๊ะ ไว้ในกลางท้องในตำแหน่งที่เรามั่นใจ วันนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7นึกได้ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำความรู้สึกอยู่ในกลางกายไปก่อนนะจ๊ะ พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย เราก็จะต้องนึกถึงภาพที่เรากำหนดเอาไว้ในใจเนี่ย ควบคู่ไปด้วย ใจจะได้ไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่น แต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งดีแล้ว สภาพของใจจะได้เหมาะสม ที่จะรองรับบุญใหญ่ เพื่อให้ลูกทุกคนค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่ง อย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆได้ใจใสๆใจเย็นๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ